ป๊าดทุกคน อันนี้จะเป็นทัวร์ฝรั่งเลยโดยเฉพาะ ทัวร์นักท่องเที่ยวฝรั่งโดยเฉพาะ ว้าว Hello, welcome to Thailand. โอ้โห สุดยอดจริงๆ ว้าว หลั่งไหลกันเข้ามาแบบทัวร์นี่เยอะมากๆเลยทุกคน เบิ่งซอยน้อง Tavanh แน่ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นักท่องเที่ยว ดีเนาะทุกคนที่เพิ่นพกร่ม บางคนก็ใส่หมวกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแดดฮ้อนฮ้อนเนาะ อากาศช่วง สบายดี สวัสดีค่ะ FC ทุกๆคนเด้อ คลิปนี้น้อง Tavanh ก็จะพามาชมบรรยากาศอยู่ที่สนามหลวงนะคะทุกคน จะพามาอัปเดตบรรยากาศการท่องเที่ยวของเมืองไทยเนาะ ล่าสุดว่าสิมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายบ่ ว่ามาชมพระบรมมหาราชวังของเมืองไทยหลายบ่เนาะจ้ะทุกคน มื้อนี้ก็จะถืออัปเดตบรรยากาศไปเลยเนาะ แต่ว่าทางเข้าเพิ่นก็มีนักท่องเที่ยวเนาะ หรือว่าทัวร์นักท่องเที่ยวหลายอยู่เด้ทุกคน เพิ่นพาต่างชาติเนาะ เข้ามากราบไหว้ขอพรนะคะ มื้อนี้บ่ได้เข้าชมฟรีเด้อทุกคน ถ้าทุกคนที่เข้าไปก็คือเป็นการทำบุญเนาะ เป็นการทำบุญก็ถือว่าดีเนาะทุกคน เสียคนละ 500 บาทนะคะ สำหรับชาวต่างชาติ บรรยากาศล่าสุดทางเข้าวัดพระแก้วนะคะทุกคน ส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ ที่เพิ่นมาเป็นทัวร์นะคะทุกคน คือแบบมาหลายมากๆเลย อัปเดตการท่องเที่ยวของไทยเนาะ ว้าว สุดยอดจริงๆ เต็มเลยทางเข้า แต่ว่าน้องตะวันก็จะพาไปชม บรรยากาศอยู่ใต้ดินเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นอากาศที่แบบร้อนจัดเลย เพราะเพิ่นน่าจะลงไปตากแอร์เย็นๆอยู่ใต้ดินหลายเนาะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ศาลหลักเมืองนะคะทุกคน ก็เป็นสถานที่ที่แบบศักดิ์สิทธิ์มากๆ สามารถมากราบไหว้ขอพรได้เด้อ ว้าว หลั่งไหลกันเข้ามาแบบ ทัวร์นี่เยอะมากๆเลยทุกคน เบิ่งซอยน้องตะวันแน่ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นักท่องเที่ยว เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนทางเข้าพระบรมมหาราชวังใหม่กะ โดนเติบแล้วเนาะทุกคน นักท่องเที่ยวเพิ่นมาหลายหลายเนาะ มาอีกแล้วนะทุกคน โอ้โห นักท่องเที่ยวสุดยอดจริงๆ ดีเนาะทุกคนที่เพิ่นพกร่ม บางคนก็ใส่หมวกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแดดฮ้อนฮ้อนเนาะ อากาศช่วงนี้ แต่ก็บ่มีปัญหาหยังเนาะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหานะคะทุกคน มาเฮาก็ต้องได้เข้าเนาะ กราบไหว้ขอพร โอ้ หลายขนาดเลย ส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะทุกคนที่มา จุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าเด้อทุกคน สำหรับชาวต่างชาติ ค่าบัตรจำหน่ายเนาะ 500 บาท ชาวฝั่งไทย เข้าชมฟรีเด้อทุกคน มาทุกครั้งน้องตะวันก็สิได้บอกทุกครั้งเนาะ พาทุกคนไปตากแอร์ใต้ดินก่อน โห นักท่องเที่ยวคือแบบเยอะมากๆเนาะ <laughs> เยอะมากทุกคน
来来来，各位，
บางคนเพิ่นก็หลบแดดเนาะ นะ เพิ่นจะมี เดี๋ยวน้องตะวันจะพามาชมบรรยากาศอยู่ที่อุโมงค์หน้าพระลานนะคะทุกคน ไปตากแอร์กันเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอยู่ข้างล่างสิมีนักท่องเที่ยวหลายคือข้างบนบ่เนาะ ว้าว ว้าว โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ ทุกคน เพิ่นมาตากแอร์กันเนาะ หลบแดด โอ้โห เยอะมากๆ เลย ว้าว มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะทุกคน เป็นมื้อวันอังคารเด้อ บ่แม่นมื้อวันเสาร์อาทิตย์เนาะ นักท่องเที่ยวแบบมาเยอะมากๆ ป๊าด แต่ละทัวร์ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ว่าหลายส่ำใดเนาะ การท่องเที่ยวไทย อันนี้เพิ่นมาแบบ ใส่หมวกสีเหลืองกันเป็นทีมเลยเนาะ โอ้โห สวยงามมากๆ นี่ก็จะเป็นอีกทัวร์หนึ่งเนาะ สุดยอดจริงๆ เยอะจริงๆ นะคะทุกคน นักท่องเที่ยว ป๊าด ทุกคน อันนี้จะเป็นทัวร์ฝรั่งเลยโดยเฉพาะ ทัวร์นักท่องเที่ยวฝรั่งโดยเฉพาะ ว้าว Hello, welcome to Thailand. โอ้โห สุดยอดจริงๆ ป๊าด โพดโพนักท่องเที่ยวทุกคน เบิ่งซอยน้องตะวันแหน่ เพิ่นมาเที่ยวไทยเยอะมากๆ เลย เพิ่นมีหลายทัวร์เนาะ แต่ละทัวร์เพิ่นก็แบบว่าลูกทัวร์หลายคนมากๆเลยทุกคน อาจจะเป็นการรอขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ โซนท่านเนาะทุกคนก็จะเป็นโซนที่เพิ่นออกมาจากกราบไหว้ขอพรวัดพระแก้วเนาะหรือว่าชมพระบรมมหาราชวังเด้อ นักท่องเที่ยวคือแบบมื้อนี้หลายมากๆเนาะ
โอเค โอเคครับ 8:30ถึง 9 โมงครับ โอเคครับ
เอาล่ะเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้อง Tavanh ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ จังใดก็ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้อง Tavanh คือเก่าเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคนสบายดีและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย